ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าล่าข่าว สวัสดีครับ วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้ติดตามข่าวสารการเมืองเนาะมีข่าวหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะสะดุดตาผมหลังจากที่ไถ Facebook ไถ ข้อมูลไปก็ไปเจอว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยออกมาพูดว่าตัวเองไม่ใช่สลิ่ม อันนี้มันต้องก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวของคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยต้องมีการเกริ่นนำแล้วก็พูดถึงการเป็นสลิ่มก่อนนะว่าจริงๆแล้วไอ้การเป็นสลิ่มเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าเกิดว่าเรา ตอนนั้นถ้าเกิดว่าเรายังจำกันได้นะน่าจะเป็นช่วงของต้นปี53นะที่ คนเสื้อแดงมีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์ แล้วก็มันทำให้เกิดมีกระแสการ ต่อต้านคนเสื้อแดงขึ้นแล้วก็เกิดกลุ่มคนประชาชนกลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่มพิทักษ์ชาติคือพวกนี้ไม่แบ่งสีเขาบอกว่าอย่างนั้นโดยมีแกนนำก็คือนายแพทย์ตุล ซึ่ง เขาต่อมาเนี่ยเขาได้มีการขนานนามตนเองเนี่ยว่าเป็นกลุ่มเสื้อหลากสี ซึ่งตอนนั้นสาเหตุน่าจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเสื้อสีเหลืองที่ใช้กันนี้เริ่มจะแบบภาพลักษณ์ไม่ค่อยดีแล้วก็เลยเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้จะได้จำไม่ได้ไง เนาะก็มาในคราบของ เสื้อหลากสี แล้วก็ คำว่าสลิ่มเนี่ยก็ถูกนำมาเป็นแสลงทางการเมืองซึ่งเป็นการเรียกกลุ่มคนเสื้อหลากสีพวกนี้ว่าเป็นสลิ่ม ซึ่งสลิ่มจริงๆแล้วเป็นขนมไทยซึ่งค่อนข้างอร่อยนะรสชาติดีผมก็ชอบกินนะ ชื่นใจกินแล้วมันเย็นชื่นใจแต่ว่าเจอสลิ่ม เสื้อหลากสีนี่ ก็ต้องถอยห่างๆนิดนึง ก็ ลำบากใจนิดนึง คุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยออกมาพูดว่าตัวเองเนี่ย ไม่ใช่สลิ่ม ตอนนี้ มันก็มีผมก็ถอดความนะจากการคำพูดของคุณสนธิที่ในรายการสนธิทอล์กนะ ก็คุณสนธิเขาบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยเบื่อการเมืองแล้วก็ขอลาออกจากกลุ่มพันธมิตรคือไม่อยากเป็นและแกนนำอะไรขอถอนตัว ก็เลย ผลก็เลยไปตกที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณ ได้นำมวลชนปูมาแบบว่ามาชูประเด็นเรื่องนิรโทษกรรมสุดซอยทำให้เกิด โอ้ยมหกรรมของเขาเรียกว่าการชุมนุมของดารานักร้องไฮโซออกมาร่วมชุมนุมกันมากมาย ก็ คุณสนธิเนี่ยก็วิเคราะห์ว่าเมื่อช่วงที่แกนนำกปปส.เนี่ยกำลังขยายประเด็นนะเรื่องที่ เขาเรียกว่าผลักดันกลุ่มตัวเองเนี่ยเข้าไปมีอำนาจโดยที่อ้างประชาชนเพื่อการปฏิรูปจนทำให้เกิดกระแสการยึดอำนาจสรุปก็คือ ถ้าจะเรียก สลิ่มให้เรียกกปปส.เพราะตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย โยนให้กปปส.เลยแม่ ฟังแล้วก็ ก็เป็นการเอาตัวรอดกันไปนะแต่สำหรับผมอย่างนี้เลยผมบอกว่าคุณสนธิไม่ใช่สลิ่มคุณสนธิเป็นต้นตอของปัญหาของประเทศนี้เป็นสิ่งที่ มันเกินจะเยียวยาผมบอกเลย แล้วผมก็ไถนะไถ Twitter ต่อไปไปเจอ Twitter ของบก.ลายจุดพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังที่บก.ลายจุดโพสต์ไว้เขาบอกว่าประเด็นที่สนธิลิ้มออกมาพูดว่าตนเองไม่ใช่สลิ่มนั้นหลายคนไม่เห็นด้วยส่วนผมจำแนกพันธมิตรเป็นเสื้อเหลืองไม่ใช่สลิ่มผมเข้าใจว่าสลิ่มเป็นความหมายของสนธิคือเหลืองประชาธิปัตย์ซึ่งต่อมาคือนกหวีด อันนี้มันก็เป็น ทัศนะของบก.นะบก.ลายจุดได้พูดถึงไว้ในเรื่องนี้ ผมว่าจริงๆแล้วพวกนี้มันแปลงร่างจำแรงมาจากเสื้อเหลืองเสื้อหลากสีเสื้อสีชมพูมาเป็นสลิ่มอะไรโอสารพัดซึ่ง จริงๆแล้วเขามีการอธิบายด้วยนะว่าการที่จะเป็นเขาเรียกเป็นสลิ่มได้เนี่ยมันต้องมีวิธีการทางความคิดยังไงเนี่ยผมลองเข้ามาเปิดดูในประชาไทยเนาะเขาอธิบายไว้ละเอียดละออเลยอย่างแรกเลยเขาบอกว่านี่เขาแบ่งเป็นข้อๆนะก็เขาบอกว่าคนที่เป็นสลิ่มในอย่างแรกเลยข้อหนึ่งก็คือมีความเกลียดชังทักษิณเป็นล้นพ้น อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเหมือนพอเราพูดถึงคุณทักษิณปุ๊บพวกคนที่เป็นสลิ่มเขาก็จะแบบว่าเหมือนเห็นผีเลยนะก็คือแบบว่าดีดผึ่งขึ้นมาเลยโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ทันทีอันนี้ผมยอมรับได้ว่าเป็น อย่างหนึ่งเป็นก็เรียกว่าเป็นเหตุ เป็นลักษณะเฉพาะของบุคคลที่เป็นสลิ่ม ข้อที่2เขาบอกว่าฝักใฝ่ลัทธิกษัตริย์นิยม อันนี้เป็นเรื่องที่ ทุกคนก็จะเห็นว่าเวลาเขา อ้างความชอบธรรมต่างๆอย่างตอนนั้นผมจำได้นะเหตุการณ์ที่คุณพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงเนาะ ใช้คำพูดที่บอกว่าไม่รักพ่อก็ออกไปจากบ้านของพ่อซะนี่เป็นไงชัด ผมข้ามไปแล้วกันผมไม่อยากพูดข้อนี้เยอะ ข้อ3โหยหาทหาร อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะพวกเหล่าทหารตอนนั้นนะเขาจะไม่ค่อยลงรอยไม่ค่อยกินเส้นกับคุณ ทักษิณเท่าไหร่ก็คิดว่าทหารเนี่ยน่าจะเป็นพวกของเขาเขาก็เลยโหยหาอยากให้ทหารเนี่ยเข้ามาทำรัฐประหารเป็นไงพอทำแล้วเป็นไง ร้องก็เรียกว่าขี้ท่วมเกงเลยดีกว่า <laughs> เฮ้ย ข้อ4เขาบอกว่าไม่เชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า โดย การเลือกตั้งอะเนาะเวลาเลือกตั้งกี่ครั้งเลือกกี่ครั้งแม่งก็แพ้ไงสู้ไม่ได้เป็นคนส่วนน้อย บนประชากรโลกประเทศไทย <laughs> ก็เลยเลือกกี่ครั้งก็แพ้ก็เลยไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วระบอบประชาธิปไตยอะไรก็คือไม่เชื่อมั่นเขาก็จะ ว่ากันไปว่าไม่เอาอะจะเอาอย่างที่เขาต้องการอย่างเดียว ก็ มันก็เลยสอดคล้องกับข้อต่อไปก็คือ ข้อ5ขาดเหตุผลและความรู้ อันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่า ค่อนข้างจะชัดเจนเพราะว่า พอสุดท้ายแล้วเนี่ยพอจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นเหตุเป็นผลเขาจะบอกว่าเขาจะชี้หน้าบอกเลยว่าเอ้ยมึงถูกทักษิณซื้อไปแล้ว ผมว่าตอนนี้นี่คุณทักษิณคงซื้อจักรวาลไปแล้วเอาจริงๆนะ ถ้าถามผมนะว่าถ้าคุณทักษิณนะมีอิทธิพลต่อโลกต่อทุกสิ่งทุกอย่างมากขนาดนี้นะมาเหอะกลับมา ช่วยมาเป็นนายกประเทศนี้อีกครั้งนึงมาผมขอร้องผมเหนื่อย นะ ข้อต่อไปดีกว่าข้อ6เขาบอกว่ามีความหลงผิด คิดว่าตนเองดีเลิศและสูงกว่าผู้อื่น โหเหตุผลข้อนี้นี่มันรู้สึกมันจี๊ดเพราะอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่แบบว่าเวลามีการเลือกตั้งเนี่ย เวลาเราเลือกเพื่อไทยหรือเลือกพรรคฝั่งประชาธิปไตยเราจะถูกตาหน้าจากพวกคนที่เขาเป็นสลิ่มเลยนะว่าเฮ้ยคุณแม่งโง่ไม่มีการศึกษาไม่มีวิจารณญาณนี่แม่งถูกซื้อแล้ว มันเป็นอย่างนั้น ส่วนเขาเนี่ยดีเลิศสูงส่งเพอร์เฟกต์โอ้ อย่าให้เซดดีกว่า ปวดใจอ่านแล้วก็ปวดใจแต่ก็ยังอ่านต่อไปให้ทุกคนได้ฟังว่าเฮ้ยพอสุดท้ายแล้ว สำหรับผมนะในทางการเมืองนะไม่ว่าคุณจะเป็นสลิ่มเป็นเสื้อแดงเป็นใครก็แล้วแต่เป็น คนเป็นประชาชนของประเทศไทยเนี่ยผมว่าสุดท้ายแล้ว การคุยกันเรื่องการเมืองเนี่ยมันต้องใช้ เหตุผลแล้วก็ใจที่เปิดกว้างเพื่อทำให้เราสามารถที่จะใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้เหตุผลในการพูดคุยกันได้แล้วก็ทำความเข้าใจกันได้ เพราะฉะนั้นผมเรียกร้องนะให้สลิ่มทุกคนนะ เปิดใจให้กว้างแล้วก็รับฟังเหตุผลของคนที่เป็น ฝ่ายตรงข้ามที่คุณคิดอะที่คุณคิดว่าเขาเป็นคนตรงข้ามคุณนะแต่จริงๆผมเชื่อว่าเขาไม่ได้คิดหรอกว่าคุณเป็นคนตรงข้ามเราแค่เห็นต่างกันในเรื่องของบริบททางการเมือง ซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็ต้องอยู่ในประเทศนี้แล้วก็ อยู่ร่วม กันรับชะตากรรมในสิ่งที่พวกคุณสร้างขึ้นก็คือการเรียกร้องให้ทหารออกมาทำการรัฐประหารเนาะแต่ว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะมาถึงเร็วๆนี้ผมเชื่อว่า เราจะมีการเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้นในทางที่ คิดว่า โอกาสที่ฝั่งประชาธิปไตยจะกลับมาชนะ ที่ผมพูดอย่างนี้ผมไม่ได้หมายความว่าคนที่ยืนอยู่ฝั่งประชาธิปไตยมีน้อยกว่าคนที่เป็นหัวใจเผด็จการนะแต่ผมกำลังจะหมายถึงว่ากลไกที่เขาวางเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายกฎระเบียบต่างๆที่มันเอื้ออำนวยมันอาจจะทำให้ เขาเรียกว่า ชัยชนะมัน ยากเย็นแสนเข็ญเลือดตาแทบกระเด็นต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้น เรา เมื่อถึงเวลานะผมหวังว่าทุกคนจะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้อยู่ในร่องในรอยให้อยู่ในจุดที่ถูกต้อง ไม่ต้องประกาศตัวว่าตัวเองเป็นสลิ่มหรือเป็นใคร ผม ประกาศตัวว่าผมเป็นคนไทย แล้ว เราไปเปลี่ยนแปลงประเทศนี้กัน นะครับยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะ มีโอกาสได้เข้ามาพูดคุยนะมาคอมเมนต์มาติดตามมาดูเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกด Subscribe เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ว่าเราจะได้มีเพื่อนเนาะสำหรับที่จะเข้ามาพูดคุยกันในช่องนี้เพิ่มขึ้น แล้วก็ มาแบ่งปันความคิดเห็นกัน สำหรับวันนี้ก็คง เท่านี้ก่อนสำหรับเรื่องการเป็นสลิ่มไม่เป็นสลิ่มนะก็ ขอบคุณครับ